กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมาพูดคุยเรื่องข้อดีข้อเสียของวัวกระโดนไทยบ้านเรานะครับพี่น้องครับ มาพบปะกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปทั้งหมดให้กับช่องของ ผมด้วยนะครับ วันนี้ยามเช้าวันที่ 24 นะครับ สิงหาคม 2565 นะครับ ผมพาพี่น้องมา พูดคุยถึงเรื่อง ทำคอนเทนต์พูดคุยถึงเรื่อง ข้อดีข้อเสียของวัวกระโดนไทยบ้านฮาวเนอร์ไม่เอาบางโปนจูงกะ สวัสดีสำยาบคางกรุบเคนียเลบัต โจมามือคลิปนี้ฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe นะครับเยอะ ใหญ่บันดับรอบ Subscribe งั้นก็ วันนี้ก็งั้นก็วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ภาษาเขมรกับภาษาไทยนะฮะ ผมจะพามาคุยเรื่อง ข้อดีข้อเสียของวัวกระโดนนะครับ แบบ สาระสาระหน่อยนะครับ เปิดคลิปอาจจะทำเทเลนตลกนิดหน่อยติงตองบ้องแบวอี กิไทยจ้านะ ไปชมกันเลยครับ ครับผมข้อดีข้อเสียของวัวกระโดนไทยเรานะครับ ก็คือ พูดถึงข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีของวัวกระโดนคือ ทนโรคนะครับ ทนสภาพอากาศ และ ให้ลูกดกนะครับ ถ้าบำรุงเขาดีๆนะครับ ลูกปีต่อปีเลยนะครับนี่ ท้องไม่เคยว่างนะครับ วัวกระโดนไทยนะครับ ท้องไม่เคยว่างนะครับ ท้องทุกปีนะครับ ของผมอะ จากการเลี้ยงมานะครับ แม่นี้ก็4ตัวนะครับ เอามาตั้งแต่เป็นสาวๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นป้าแล้วนะฮะ <laughs> ท้อง4ตัวแล้วครับ ลูกของมันก็ขายไปหมดเลยนะครับ ขายออกไปหมดแล้ว เป็นข้อดีจริงๆนะครับ คือทนโรค ทนแมลงนะครับ ทนทุกสภาพอากาศนะครับ วัวกระโดนไทยมีข้อดีเยอะอยู่นะครับ ข้อเสียก็ มีนิดหน่อยนะครับ ข้อเสีย มีคือว่ามันตัวเล็กนะครับ ขายราคา ไม่ค่อยได้ราคาเท่ากับพวกพันธุ์ใหญ่ๆนะครับ แต่ ก็น่าเลี้ยงนะครับ ผมว่าทนโรค ทนแมลง กินง่ายนะครับ กินง่ายอยู่ง่าย หาหญ้าแบบคิเรคิเรมันก็กินหมดนะครับ นอนง่ายอยู่ง่ายนะครับ คอกระแฉะด้วย ไม่ได้พาออกนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ วัวกระโดนไทยนะครับ พวกวัวพันธุ์เนี่ย เลือกยากหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราฝึกให้กินแบบวัวกระโดนไปเลย นี่นะครับคอกผมก็คอกบ้านๆนะครับวัวกระโดนนะครับ ข้อดี ข้อเสียนะครับวันนี้มาพูดคุยถึงข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีเราก็พูดไปแล้วนะครับ ข้อดีก็ หลายอย่างอยู่ นะครับ คือทนโรคทนแมลง กินหญ้าไม่เลือกนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ ข้อเสียนิดหน่อยของมันก็คือตัวไม่ใหญ่นะครับ ตอนจำหน่ายนะครับราคาอาจจะไม่เท่าสู้พวกตัวใหญ่ได้นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเลี้ยงไปครับเราเลี้ยงไป ใจรักเลยนะครับเราเลี้ยงไปเลยนะฮะ ใจเราชอบแล้วนะครับ เลี้ยงเขาไปเรื่อยๆนะครับดูแลเขาให้ดีๆเขาก็ให้ผลผลิตเรามานะครับทุกปีนะครับ วัวกระโดนไทยบ้านเรานะครับพี่น้อง ใครมีอะเก็บไว้เลยนะครับ รักษาสายพันธุ์ไว้นะครับมันจะสูญพันธุ์แล้วนะครับ เพราะทุกคนหันมาแต่ อนุรักษ์ ตัวใหญ่นะครับหาแต่ตัวใหญ่มาเลี้ยง จนลืมวัวไทยบ้านเรานะครับที่ เป็นต้นกำเนิดถิ่นฐานบ้านเรานะครับ อนุรักษ์ไว้เนอะรักษาตุกไม่เอาบางโปเนอะรัวยากให้นับวันนี้ เริ่มรัวยากแต่บัด ส่วนน้อยนะครับที่เลี้ยงตั้งพวกพ่อแก่แม่เฒ่านะครับที่แกเคยเลี้ยงมาแกจะเลี้ยงไว้นะ นี่ผมก็ เลี้ยงไว้ตัวหนึ่งนะครับ คือดีมากนะครับ ขายลูกมันได้แล้วนะครับไป4ตัวแล้วนะฮะ เจ้าแม่กระโดนนะครับ ตัวใหญ่เพิ่งได้ตัวเดียวตัวนี้ได้4ตัวเลยนะครับ มาพร้อมกัน นะฮะ ปีเดียวก็เป็นสัตว์แล้วนะครับ ปีกว่าๆนะฮะ สุดยอดครับวัวกระโดนไทย กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ คอกระแฉะเหลือเกินนะครับพี่น้อง มื้อนี้ คอกแฉะ ผมสิเอาออกไปทางใดน้อ ครับก็มีอะไรมากนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าข้อดีข้อเสียของวัวกระโดนนะครับ มันมีแค่นี้นะครับ แต่สำหรับผมคิดว่าข้อดีมันเยอะกว่านะฮะ ข้อเสียเราก็ คิดผ่านๆไปนะครับเพราะเราไม่ได้เลี้ยงเป็นธุรกิจกับเขานะครับ เราเลี้ยงไว้ยามยากยามจำเป็นเราก็ปล่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ ยามเราไม่มีเงินอ่ะเหมือนเงินออมของเราเนาะ ไม่ติดไม่เอาบางปูนเหมือนเงินออมเรา ถ้าเราไม่มีเงินเราก็เบิกธนาคารวัวไปขาย ก็ได้เงินมาใช้แล้วนะครับ ยามยากยามลำบากยามจำเป็นนะครับ เราถึงขายนะครับ เลี้ยงมันไว้เถอะครับ น่ารักดีให้กินหญ้าตามคันนาหรือกำจัดหญ้าตามสวนได้นะ พี่น้องเอ้ยเราอย่าไปคิดมาก เพราะเราไม่ใช่พวกนายทุนนายฮ้อยนะครับ แต่อนาคตไม่แน่นะครับ เราก็อยากจะพัฒนาตัวเองเนาะ จากคอกบ้านๆให้เป็นฟาร์ม เราก็ต้อง คิดไกลๆหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราสาธยายมาเยอะแล้วนะครับ พูดถึงข้อดีข้อเสียของวัวกระโดนไทยบ้านเรานะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ผมคิดว่า ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกครั้งหนึ่งให้กับผมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ คนทำคลิป เยอะๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอไปลาครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูด พร่ำทำเพลงมากนะครับกลัวพี่ๆน้องๆจะเบื่อนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ คนเขมรเองบุรีรัมย์บ้านเราเด้อพี่น้อง คิดจะทำฟาร์มวัวต้องดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ผมก็มือใหม่นะครับ <laughs> อยากได้ฟาร์มวัวเหมือนกันนะครับแต่ ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับคอกบ้านๆนะครับคอกผุๆพังๆนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับพูดคำเดิมซ้ำๆ ไปซ้ำมานะครับอาจจะเบื่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ขอกล่าวคำว่า จูงกะสวัสดีแม่เอาบางปวนกรุบกรุบคเนียสำยับค้างทั่วประเทศ ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ